โอเคนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนในการเล่น map จับ monster นะ ซึ่งสิ่งแรกที่ทุกคนควรทำเลยหลังจากเข้า map มานะเอ่ออันนี้แนะนำสำหรับคนที่มี Robux ก่อนก็คือซื้อมังกรเอ่อตัวนี้นะครับเนี่ยซื้อไอ้ตัวนี้มาแบกช่วงต้นเกมนะ ซึ่งมันสามารถใช้ขี่ไปเกาะอื่นก็ได้นะ แต่สำหรับสายฟรีก็ให้ลงมาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นเอ่อ monster อยู่นะ เราจัดการมันแล้วก็กดเก็บมันมานะ หลังจากที่เราเก็บมันมาเสร็จเราก็สามารถกดใส่ได้นะ เนี่ยเราก็จะสามารถกดสวมใส่ หลังจากที่เรากดสวมใส่เสร็จนะ เราก็จะมีเอ่อ monster ตามสองตัวนะ ตอนนี้ผมก็มี monster สามสี่ตัวนะ เนี่ยเก็บมาเรื่อยๆนะ ซึ่งก็จะสุ่มระดับอีกด้วยนะ หลังจากที่เรากดเก็บนะ ซึ่งมันก็จะมีระดับ E แล้วก็ระดับ D แล้วก็ระดับ C แล้วก็ B นะครับ แต่สำหรับตัวที่แรกหรือตัวที่ซื้อจากอีเวนต์ก็จะเป็นตัวอันดับ S นะ มังกรตัวนี้แล้วก็ เอ่อตัวจากอีเวนต์เตอร์กี้ เนี่ยตรงนี้ event shop เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นระดับ A แล้วก็ระดับ S นะ สองตัวนี้จะเป็นระดับสูงกว่า B นะ โอเค ซึ่งหลังจากที่เราเก็บมาได้สามตัวแล้วเราก็จะสามารถ นำมาเนี่ยรวมร่างกันได้นะ โอ้ยสี่ตัวนี่นะ <laughs> สงสัยจำผิดนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บมาอีกตัวก่อน โอเค หลังจากที่เราเจอจับมาสี่ตัวแล้วนะ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ เนี่ยเพจอัปเกรดกดคุยกับเขา แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงที่เราต้องการอัปเกรดเข้าไปนะ สี่ตัวปึ๊บ damage เพิ่มเป็นสิบซึ่งมันก็จะอยู่ระดับ D นะ โอเค หลังจากที่เราฟาร์มตรงนี้จนเลเวลเราเริ่มเยอะนะประมาณห้าหกเจ็ดเนี่ย น่าจะกำลังโอเคสำหรับการมาฟาร์มที่ต่อมานะ ก็จำไม่ได้นะว่าผมฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่ก่อนมาตรงนี้นะ เราไล่จัดการ monster ตรงนี้นะ ก็จะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุพืชนะ เราจัดการไปเลยนะ หลังจากที่เราฟาร์มตรงนี้ ซึ่งผมแนะนำเลยนะให้ฟาร์มไอ้ตัวนี้จนถึงระดับ C เลยนะสามตัวเราก็จะเริ่มเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยละ หลังจากที่เราหลังจากที่คุณฟาร์ม จน <laughs> เอ่อถึงระดับ C อย่างที่ผมบอกก็ให้มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะ ก็จะสามารถจับโปเกมอนธาตุไฟได้นะ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่โปเกมอนนี่มัน monster โอเค หลังจากที่เราจับมาแล้วนะ เราก็จะสามารถเอ่อเอาไปรวมร่างได้เหมือนตอนแรกนะ ซึ่งที่ต่อมาที่เราควรมาฟาร์มก็คือตรงนี้นะ มาฟาร์มกับไอตัวเพนกวินตัวเล็กนี้นะ หลังจากที่เราจัดการเสร็จ เราก็เก็บมันมานะ ซึ่งโอกาสเก็บน่าจะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ของผมมันจะเป็นหนึ่งร้อยเพราะว่าผมใช้เอ่อไอตัวจับนะ ที่จับเนี่ย ประมาณหนึ่งจุดสี่นะคูณมันก็เลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงเวลผมเยอะด้วยแหละ โอเค หลังจากที่เราฟาร์มตรงนี้จนได้ monster ธาตุน้ำนะ เราใส่แล้วก็ลงน้ำแล้วก็ขี่ไปจุดต่อไปได้เลยนะเกาะต่อไปนะ อืม ซึ่งมันก็จะมีตรง warp นี้ด้วย เราสามารถเข้า warp ได้นะ เราก็จะมาโผล่ตรงเกาะลอยฟ้านะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดแล้วก็ซื้อบอลใหม่ได้ตรงนี้นะ หรือที่จับนะ ซึ่งที่จับที่แพงที่สุด หกหมื่น ผมมี ห้าหมื่นแปดพัน นะ และตรงนี้ก็จะมีจุดเล่นอีเวนต์ด้วยนะ ซึ่งเป็นอีเวนต์เตอร์กี้นะ เนี่ย ซึ่งจะมีให้เอ่อเนี่ย ออนไลน์นะ แล้วก็ร้านค้า แล้วก็อีเวนต์ teleport นะ เราก็จะปลดล็อกหลังจากเราขึ้นเกาะลอยฟ้าตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปกันที่จุดต่อไปนะ แต่ก่อนอื่นผมขอฟักเอากอซิลล่าเพิ่มก่อนนะ โอเคมา เนี่ยระดับ E โอ้เกลือจัด มาอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ตัวนี้ขอเป็นระดับ D ก็กำลังโอเคนะ เป็นระดับ D อ่ะ แต่ดูเหมือนผมจะ bug กดฟักไข่ไม่ได้นะ เหมือนผมจะต้องรีเกมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรีเกมแป๊บนะครับทุกคน โอเคมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะกดฟักไข่แล้วก็ใส่ไข่ฟองใหม่นะ ได้ก็อดซิลล่าระดับ D โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะ เพราะตัวแรกมันจะมี damage สี่พัน เลือด สี่หมื่นสองพัน แต่ตัวระดับ D จะมี damage ห้าพันสองร้อย เลือด ห้าพัน เอ้ย ห้าหมื่นห้าพัน นะ โอเคมา โอเคเดี๋ยวเราไปกันที่ต่อไปกันเลยนะ ซึ่งเกาะต่อไปก็คือเกาะภูเขาไฟนะ ให้เราเอ่อถ้าเกิดใครใช้โปเกมอนธาตุน้ำนะ รู้สึก lag ๆนะ รอแป๊บ เหมือนมันจะโหลด map นะ ผมขอไปเปลี่ยนการตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ให้คนกดเอ่อขี่สัตว์เลยนะ เนี่ยตรงนี้นะ แล้วเราใส่มาแล้วก็กดขี่หลังจากที่เราบินมาถึงตรงนี้นะ เราก็จะ สามารถมา save ตรงนี้ได้นะ เนี่ยก็จะมีคน save อยู่ตรงนี้ ให้เรากดคุยกับเขานะ แล้วก็กดใช่กำหนดเอ่อ จุดฟื้นฟูนะ โอเค หลังจากนั้นให้เรามาฟาร์มตรงนี้นะครับ มันก็จะมี monster อยู่นะ ให้เรามากดโจมตีได้เลยนะ เนี่ยเราก็จะได้เวลมาแล้วก็ได้ตัวมาด้วยนะ สำหรับจุดต่อไปนะ ตอนนี้ผมต้องรีบแล้ว เหมือนบอสจะใกล้จะเกิดแล้วนะ อีกแค่สี่นาทีกว่าๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะ เราสามารถฟาร์มได้ ซึ่งจุดต่อไปก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ และบอสก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะ เนี่ยจุดต่อไปเนี่ยปึ๊บโอเค โอกาสจับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการ และดูเหมือนจะมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้นะ เหมือนเขาจะกำลัง เอ เอฟ เค ฟาร์มนะ ผมก็จะช่วยเขาสักหนึ่งตัวแล้วกัน เอามา โอเค ไปละ ซึ่งจุดต่อมานะ จุดนี้ก็เป็น monster ประเภทที่เราเข้าใกล้มันจะโจมตีเราเลยนะ เนี่ย โอเค ซึ่งดูเหมือนก็อดซิลล่าผมจะโหดเกินไปนะ มันก็เลยเอาไม่ได้โจมตีเนี่ย มันก็จะโจมตีเราแบบที่เราไม่ได้กดโจมตีมันก่อนนะ โอเค และตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่มีเลือดโคตรเยอะ แต่ damage โคตรแรงนะ แต่เราก็จะสามารถจัดการมันได้นะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ เราก็จะสามารถจับมาได้นะปึ๊บ จับมา และจุดต่อไปนะครับ จุดสุดท้ายก็คือบอสนะเนี่ย ตรงนี้เราสามารถลงไปตีบอสได้นะ อืม รู้สึกเหมือนจะหน่วงๆนะ โอเค แล้วผมก็จะกดโจมตีบอสไปเลยนะ ปึ๊บโจมตีไป เอ่อดูเหมือนว่าเซิร์ฟมันจะหน่วงๆนะ โอเคโจมตีไปเรื่อยๆนะ โอ้ดูเหมือนจะมีคนไปฆ่าก็อดซิลล่านะ ซึ่งผมก็ไปไม่ทันนะ โอเคซึ่งผมแนะนำให้ต้องตีบอสตัวนี้นะเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนหนึ่งที่จำเป็นมากซึ่งมันจะ drop จากบอสตัวนี้นะ ซึ่งไข่ผมก็จะให้เขาเก็บไปเลยนะ เก็บไปเลยนะเพื่อนโอเคผมไปละเนี่ยไอ้ตรงนี้นะเครื่องเอ่ออะไรสักอย่างนะช่าง เนี่ยตรงนี้มันจำเป็นมากเลยนะสำหรับผู้เล่น late game แบบผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ซึ่งมันจะเป็นมากๆเลยนะ โอเคซึ่งผมต้องกลับไปที่เกาะลอยฟ้าก่อน เชื่อว่ามาตรงนี้ ซึ่งดูเหมือนบอสอีเวนต์จะเกิดนะ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปโจมตีบอสอีเวนต์ก่อนนะ นี่ไง โอเคเวลสิบเอ็ดเวลสามสิบสี่ก็ไม่เป็นไรโจมตีไปเลยนะ ซึ่งสาเหตุที่ผมบอกว่ามันจำเป็นก็เพราะว่ามันต้องใช้ในการเนี่ยเพชรอัปเกรดตรงนี้นะ ให้ทุกคนมากดคุยกับเขานะ ซึ่งสิ่งที่ drop จากบอสตัวนั้นเอาไว้อัปเกรดไอ้พวกตัวนี้นะเนี่ยใช้ห้าอันซึ่งผมก็อัปเกรดไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยมีสองตัวนะตัวนี้ drop จากการกดเก็บนะและไอ้ตัวนี้ก็คือผมอัปเกรดขึ้นมานะ โอเคซึ่งผมมาดูก่อนนะว่าก็อดซิลล่ามันใช้เท่าไหร่ซึ่งก็น่าจะห้าแล้วมั้งนะ เออดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช้นะถ้ายังไม่ถึงระดับ B นะ โอเคแต่เอาง่ายๆเลยก็คือจำเป็นต้องตีนะไม่ตีไม่ได้สำหรับบอสตัวนี้ โอเคซึ่งผมก็จะมาตีบอสเตอร์กี้ให้ดูด้วยแล้วกันนะ ซึ่งมันก็จะ drop เป็นทางฝั่งของเนี่ยไอตัวขนนกตรงนี้นะประมาณยี่สิบ ยี่สิบหก ซึ่งมันนอกจากขนนกแล้วก็จะยังมีให้เอ่อเก็บไข่ที่ drop ออกมาด้วยนะเนี่ยผมก็เก็บมาได้สี่ฟองละ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ เอฟ เค ตีไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปให้ละกันนะ อ๋อโอเคดูเหมือนว่าบอสใกล้จะตายนะ ซึ่งก็มีคนมาตีโคตรเยอะนะ โอ้โห ตอนที่ผมเล่นช่วงแรกๆแทบไม่มีใครมาตีบอสเลยนะ แต่พอมาเล่นตอนนี้อะไรเนี่ย มีแต่คนเต็มไปหมดเลยนะ โอเค ซึ่งหลังจากที่ผมตีบอสเสร็จเดี๋ยวผมก็จะพาไปเกาะต่อไปเลยนะ ซึ่งก็จะเป็นเกาะสุดท้ายในอัปเดตนี้นะ เพราะอีกสองวันก็น่าจะอัปเดตใหม่ละ ซึ่งเกาะที่ผมว่าก็คือเกาะน้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งก็จะอยู่ห่างจากเกาะลาวาประมาณ หนึ่งพัน กว่าเมตรนะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกแหลกมากๆนะ เหมือนว่ามันจะโหลดแมปใหม่มาอีกแล้วนะ โอเคมา ซึ่งหลังจากที่ทุกคนมาถึงตรงนี้นะ ให้ทุกคนวิ่งมา save ก่อนเลยขั้นแรก เราต้อง save ก่อนเลยหลังจากมาเกาะใหม่ ใช่ โอเค เรียบร้อย ซึ่งมันก็จะมีไอตัวหมาตรงนี้นะ ที่อยู่หน้าเกาะนะหมาป่าน้ำแข็ง เราสามารถฟาร์มกับมันได้นะ และจุดต่อไป จุดฟาร์มจุดต่อไปก็คือตรงนี้นะ ซึ่งก็จะมีไอพวกตัวจระเข้อยู่นะ เราก็สามารถโจมตีได้นะ และจุดสุดท้ายครับ เอ้ย ไม่ใช่ และจุดรองสุดท้ายนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยจะเป็นพวกสลาเมนเดอร์ตรงนี้นะ เราสามารถโจมตีได้นะ แล้วก็เก็บมาใช้งานได้ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกวาง ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ข้างในนี้แหละครับกวางนะ ดูเหมือนผมจะติด โอเค เนี่ยกวางก็จะอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเราสามารถโจมตีแล้วก็เก็บมาใช้ได้นะ โอเค ไปจุดต่อไปกันเลย จุดรองสุดท้ายจริงๆนะอันนี้ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งตรงนี้แล้วก็อีกตรงนึงนะ เนี่ย ก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีคน เอ เอฟ เค ฟาร์ม เดี๋ยวไปดูอีกจุดดีกว่า ซึ่งจุดสุดท้ายที่ผมพูดถึงก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีเอ่อไอตัวพวกนี้เกิดอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะกดใส่ให้ดูนะเนี่ย มันก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้เลยว่าก็ถือว่าใช้งานได้แหละ แล้วก็ไอตัวสุดท้ายที่ผมก็กำลังใช้อยู่ก็คือกอซิล่านะ ซึ่งก็จะได้จากการตีบอสกอซิล่าตรงนี้นะ มันก็จะ drop มาเป็นไข่เหมือนกับบอสตัวก่อนนั่นแหละ โอเค ดูเหมือนจะเกิดพอดีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวก็จะลองมาตีกันเลยนะว่าตีไหวไหม ซึ่งมีคนมาช่วยตีด้วยก็น่าจะไหวชิวแล้วมั้งนะ ซึ่งอ๋อผมลืมบอกกันนะ ซึ่งไอตัวนี้วิธีหาเนี่ยก็คือการฟักไข่เตอร์กี้นะ ซึ่งก็จะได้จากบอสแล้วก็สามารถแลกได้จากร้านค้าตรงนี้นะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยขนนก ซึ่งผมแนะนำว่าอย่าไปแลกเลยดีกว่า เอามาแลกไอตัวนี้คุ้มกว่านะ ถึงแม้จะอยู่แค่ rank A แต่ก็ถือว่าโคตรโหด damage หกพันห้า เลือดเจ็ดหมื่น ไอตรงนี้ก็คุ้มนะพันห้าพันแปดนะ รวมกันประมาณสามพันสาม ก็ถือว่าไม่แย่เลยแหละ โอเค ดูเหมือนก็อดซิลล่าก็ใกล้จะตายนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะกดเก็บไก่เอ้ยกดเก็บไข่ทันไหม เพราะคนนี้ก็น่าจะมือเร็วอยู่เหมือนกันนะ โอเค ดูเหมือนจะได้อยู่นะ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจนะ โอเค ซึ่งก็จะได้เป็นไข่แบบนี้มา ซึ่งฟักแล้วจะได้ก็อดซิลล่า ส่วนไข่บอสเอ่อเกาะภูเขาไฟก็จะเป็นอันนี้นะ แล้วก็ไข่ปกติ ซึ่งจะมี drop อยู่ตาม map นะ ทุกคนก็ลองวิ่งหาดูนะครับ โอเค ซึ่งจุดทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดฟาร์มแล้วก็อีเวนต์ รวมถึงระบบอะไรต่างๆนะ โอเค ซึ่งก็จะมีเนี่ย เอ่อคลังด้วยนะ มันเรียกว่าอะไรเนี่ย แต่มันแปลออกมาว่าดัชนีนะ ซึ่งผมก็ขาดอยู่แค่สามตัวอีเวนต์นะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็เหมือนจะท้ายคลิปนะครับ ก็จะมี spoil สำหรับโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะครับ โปรเจกต์ที่ผมจะทำนั่นก็คือการเล่น Blox Fruits ตั้งแต่ต้นจนถึงจบ จนกว่าผมจะตันทุกอย่างนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะตันทุกอย่างจริงๆไหม แต่เอาเป็นว่าผมจะเล่นแบบเต็มที่ เล่นแบบโอ้โห เต็มที่นะฟาร์มขั้นต่ำก็ประมาณห้าชั่วโมงต่อวันเลยนะ ซึ่งจะเล่นเป็นเวลาทั้งหมดสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์นะ ซึ่งก็คือโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานเลยนะกว่าทุกคนจะได้เห็นคลิป เพราะฉะนั้นผมก็จะลงคลิปแต่แต่ละวันนะที่ผมเล่นว่าผมได้กี่เลเวล ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ ช่วงตอนเย็นนะ โอเค ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาบอกท้ายคลิปก็น่าจะหมดประมาณนี้แหละครับ ซึ่งโอเค ตอนนี้ผมก็ขอไปขับรถเล่นก่อนละกัน ลาก่อนครับทุกคน